เทศบาลเมืองพะเยา ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวพะเยา และนักท่องเที่ยวทุกท่านมาร่วมงาน ลอยกระทงที่กว๊านพะเยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้แนวคิด สืบสายนาที ยี่เป็งปลอดภัย ลอยกระทงที่กว๊านพะเยา ในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ ด้วยในปีนี้ได้มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เทศบาลเมืองพะเยาได้ดำเนินการตกแต่งท่าน้ำสำหรับลอยกระทง เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ลอยกระทงให้คงอยู่ ซึ่งประกอบด้วยท่าน้ำดังนี้
ท่าน้ำลอยกระทง วิจิตรการ ขบวนรถแห่ล้านนาวันลอยกระทง ซึ่งเป็นการจำลองรถแห่กระทงของชุมชนในเขตเทศบาลเมืองพะเยานำเสนออัตลักษณ์อันโดดเด่นในด้านงานจักสานอันเลื่องชื่อของจังหวัดพะเยา พร้อมทั้งตกแต่งด้วยกระทงดอกบัว รูปแบบหลากหลาย สีสันงดงาม ท่าน้ำลอยกระทง สีสันแห่งสายน้ำ เสน่ห์กว๊านพะเยา ซึ่งเป็นท่าน้ำสำหรับลอยกระทงที่ออกแบบเป็นรูปทรงโคมแปดเหลี่ยมล้านนา ตามความเชื่อของชาวล้านนาที่เชื่อว่า การจุดโคมจะนำความเจริญและความสุขมาให้กับคนในครอบครัว ด้านในตัวโคมใช้แสงไฟย้อมให้บริเวณพื้นที่มีสีสันสวยงาม ประดับตกแต่งด้วยธงสีและโคมหลากสี ท่าน้ำลอยกระทง ไหว้สาพระแม่คงคา สิบสอง ธารา สู่หนึ่งมหานาที ซึ่งเป็นท่าน้ำสำหรับลอยกระทง ที่ออกแบบเป็นรูปดอยหลวง หรือเทือกเขาผีปันน้ำ ป่าต้นน้ำกว๊านพะเยา แหล่งกำเนิดของลำห้วย สิบสอง สาย ที่ไหลลงสู่กว๊านพะเยา มีโคมหลากสี สิบสอง เส้น ที่โยงจากทางเข้า ไปจนถึงท่าน้ำ เปรียบถึงลำห้วย สิบสอง สายที่สำคัญของพะเยา ซึ่งเป็นลำห้วยที่หล่อเลี้ยง ประสานเป็นหนึ่งเดียวร่วมกับกว๊านพะเยา จุดอุโมงค์โคม สัมผัสบรรยากาศงานยี่เป็งลอยกระทงที่กว๊านพะเยา ต้อนรับลมหนาวกับอุโมงค์โคมไฟหลากสีสัน ตามความเชื่อของชาวล้านนาที่เชื่อว่าการจุดโคมจะนำมาซึ่งความเจริญ และความสุขให้กับคนในครอบครัว เปรียบดังแสงของเปลวไฟที่ลุกโชติช่วงส่องสว่าง โดยมีความยาวถึง หกสิบ เมตร แห่งแรกและแห่งเดียวในพะเยา
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวพะเยา นักท่องเที่ยวมาแอ่วกว๊านพะเยาในบรรยากาศของงานลอยกระทงปีนี้ ซึ่งทางเทศบาลก็ได้จัดเตรียมงาน ให้ท่านได้มาแอ่วมาชมกันในวันที่ สิบเจ็ดถึงที่สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เจ้า ในบรรยากาศก็จะมีแสงสีเสียงตลอดแนวกว้าน พร้อมกันนั้นทางเทศบาลก็ได้เตรียมสำหรับให้ท่านไปลอยกระทงน้อยถึงสามจุดด้วยกันเจ้า แล้วก็มีกระทงใหญ่ให้ท่านได้ถ่ายรูปด้วยแหมถึงสามตี แล้วก็จะมีโคมไฟ เป็นอุโมงค์โคมไฟให้ท่านได้ลอด และบรรยากาศจะสร้างสีสันให้กับกว๊านพะเยาของเราในยามค่ำคืนเจ้า เชิญท่านมาแอ่วมาชมนะเจ้า ปีนี้เราจัดเตรียมไว้อย่างตระการตา โดยเฉพาะจะมีการจัดแสงสีเสียงตลอดแนวชายกว้าน ท่านพากันไปแอ่วมากันนักๆหลายๆเจ้าจะได้คลายเครียดจากโรคโควิด เพราะฉะนั้นเราช่วยกันมาสร้างสีสันให้บรรยากาศเป็นที่รื่นรมย์นะเจ้า ช่วยกันมาแอ่วกันนักๆหลายๆนะเจ้า เชิญมาแอ่วนะเจ้า เจ้าในวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่สามพฤศจิกายนนะเจ้า ท่านเจ้า